การถึงพระรัตนตรัย ที่มั่นคง มีใจแน่วแน่ เอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง จิตใจเฮาบ่มั่นคงล้อแหละโลเล ส่วนใหญ่มักสิล้อแหละโลเล ใจบ่ตั้งต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันก็เปิดปองบ่ได้ เรามาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันยังสิเปิดปอง ทางไปสู่โสตะ คือกระแสธรรมะ กล่าวแต่คำสมทาน พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองอีกพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สามพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็ยังบ่ถึงอยู่ เอากล่าวคำสมทานขอถึงแล้วก็บ่ถึง เมื่อบ่ถึงแล้วบัดนี้มันก็ ซอยกำจัดภัยบ่ได้ แต่เฮาจิตใจเฮาแน่วแน่ใส่ซะแล้วก็ กำจัดภัยได้แล้ว คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่กำจัดภัยได้จริง มันต้องได้ต่อสู้กันนำ เอามาภาวนาจังซี่ล่ะ เดิมที่นะ ของเฮามันมีมิจฉา ทิฏฐิอยู่แล้ว มิจฉาสรณะ คือที่เพิ่งอื่นนอกศาสนานั่นเอง เพิ่นเอิ้นว่ามิจฉาสรณะ ที่เพิ่งนอกศาสนา เหมือนมีสิ่งเหล่านั้นแล้วเอามาตั้งใจถึง สัมมาสรณะนี่แหละ คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ มันก็แสดงมันสู่กัน อันจิตเฮาเริ่มที่สงบแล้วมันก็สู่เฮาเลย ต่อต้านกัน มันก็อยู่ในจิตเฮานี่แหละ สิ่งหมู่นี้ก็ต่างๆนี่ก็อยู่ในจิตเฮานี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้ว ความมั่นคง ความตั้งใจให้แน่วแน่ เสียวแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น เป็นที่เพิง จังสิละมีฤทธิ์มีเดชขึ้นมาเลยจิตใจเฮา ของอื่นๆสรณะอื่นๆภายนอก มันก็สิระงับกลับหายไป เฮามีใจมั่นคงเอา บ่แม่นว่ากล่าวคำถึงแล้วก็สิถึง การปฏิบัติอีก ต้องเข้าถึงคุณพระพุทธ คือผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เข้าถึงคุณพระธรรม คือสภาวะที่คงไว้ ซึ่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เข้าถึงพระสงฆ์ คือผู้พยายามประคับประคองจิตใจเฮาอยู่นี่แหละเฮาที่กำลังพยายามประคับประคองอยู่นี่แหละ เข้าถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้พระสงฆ์ นี่แหละ ต้องปฏิบัติอยู่จังซี่ ประคับประคองอยู่จังซี่ อันนี้ยังสิได้สรณะ คือที่เพิง คำว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นที่เพิงที่ระลึก ก็ต้องระลึกกันล่ะ บ่นว่าแตะปากซื่อเด้ เฮาต้องระลึกเอา สิ่งเหล่านี้เป็นที่เพิงเอาอีหลี บ่ไปหวังเพิงแนวอื่น บ่ไปหวังเพิงผู้อื่น บ่ไปหวังเพิงสิ่งอื่น ภายนอกพระศาสนา อันนี้จึงสิเปิด ประตู เปิดปองทางเข้าสู่โสตะ คือกระแสธรรมะ อันนี้เป็นสำคัญ เฮาเคยทางทำวัดสวดมนต์แปล นัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พุทโธเมสรณังวรังพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันประเสริฐ เอเตนะสัจวัจเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงนี้โสทิเมโหนตุสัพพทาขอความหวัง แม่นอยู่บ่ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อสำนักเนาะ นี่แหละนัตถิเม ที่พึ่งอื่นบ่มี มีแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราต้อง ใจเด็ดจังซี่ล่ะ อื่นๆมันก็สิปรารถนาการไปเอง คันเฮายังเสียดายอ้อยอิงนำเขาอยู่นั่น ก็บ่ปรารถนาการง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นม่าน เป็นเครื่องกั้น บ่ให้เฮาได้บรรลุคุณงามความดี ม่านนี่ บ่แม่นผู้อื่นมันแม่นเฮาซะเองนี่แหละ ก็สิเว้าเรื่องม่านนะ เฮาซะเองเป็นม่านของเฮา นี่แหละ มันธรรมดาเด้ ประพฤติปฏิบัติ ธรรมะ มุ่งหวัง คุณงามความดี ในพระศาสนา ผู้ใดเฮ็ดหยังก็มีม่านหมดนั่นล่ะ มันว่าบ่มีได้มี ม่านทั้งหมดเลย การสร้างความดีก็มีความชั่วเป็นม่าน ตั้งใจใส่เอาคันเฮาแน่บัดใดก็มีฤทธิ์มีเดชขึ้นมาลดใจเฮา คันเฮาบ่แน่นั่นล่ะมันจังบ่มีฤทธิ์จังอ่อนแอแอแล แพ้ราบคาบไปต้องอาศัยผู้อื่น พอเฮาแน่ปุ๊บนี่สิ่งต่างๆที่มันแสดงอาการนำเฮา มันก็ปรารถนาการไป นี่ก็จังว่าต้องเข้าให้ถึงคุณพระนี่แหละ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก ต้องระลึกเอาความรู้สึกเอาก้นบึ้งของหัวใจของเฮาระลึกเข้าไป ถึงผู้รู้นั่น ต้องเฮ็ดจังซั่น อื่นๆก็สิหมดฤทธิ์หมดเดชไป คันเฮาเข้าถึงผู้นี้เฮ็ดอยู่จังซี่ พยายามประคับประคองอยู่จังซี่น่ะ ของบ่ดีบ่งามอื่นๆมันก็สิหมดฤทธิ์หมดเดชไป ต่อไปมันก็ภาวนาง่าย คันเฮาเฮ็ดได้แล้วเป็นแล้วคล่องแคล่วชำนาญแล้วก็ง่าย ความเพียรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อย่าให้ขาดดู เฮ็ดเอา ความท้อแท้อ่อนแอมัน ฉลาดขึ้นอย่างนี้เด้ กิเลสอ่ะมันฉลาด เฮาปรารภความเพียรมาหลายๆแล้วมันบ่ได้ผล มันก็เอาความท้อแท้อ่อนแอมาถมเฮาบัดนี้ ความท้อความถอยมาถมเฮา แต่จิตใจมัน เป็นไปบ่ได้ มือหนักตีนหนักตัวหนัก ทำความเพียรบ่ได้ สิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งสำคัญ มันก็แทรกมาได้มาสุดแล้ว เฮาอยู่เว้าเรื่อง พระเณรอยู่นำเฮา มันบอกเขาเป่าเรื่องภาวนาตั้งสัจจะ อธิษฐาน ทำความเพียรบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เฮาก็ไต่เทียนย่างจงกรมใส่ในโคมย่างจงกรม มันบ่หมดเทียนเฮาก็บ่เศร้าว่าซั่น โคมเทียนเทียนเล่มละบาทมันได้โดนอยู่เด้ บัดนี้คันเทียนเล่มละ2 บาทมันได้หลายชั่วโมง ทั่วว่ามันสิดับ มันกินเวลาหลายชั่วโมงย่างจนขาล้าแปลงแซงพุ่นเด้ ย่างจงกรม แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานย่าง บำเพ็ญ การทำความเพียรใหม่ๆก็ ทางจิตใจเรารู้สึกว่าบ่ค่อยได้หยังดอก ใจมันบ่สงบ ย่างจงกรมน่ะ มันบ่ค่อยสงบมันก็บ่ค่อยได้หยัง มันก็ แต่ว่าด้วยอำนาจ การตั้งสัจจะ ปฏิบัติบูชาเนี่ยเอาเทียน เป็นเกณฑ์เป็นเวลาบ่มีนาฬิกาสมัยพุ่น เอาโคมเทียนนั่นแหละ ตั้งไว้ บางเทื่อมันโดน เฮาย่างเมื่อยใหม่ๆมันก็ได้อยู่ดีอยู่ มันก็สงบอยู่ดอก บ่ได้เรียกตามันเมแล้วมันได้เรียกตาไปเบิ่งเทียนน่ะมันก็นานหมดแต่เนาะ ย่างจงกรม จิตใจบ่สงบ มันอยากเศร้า มันอยากเศร้าแต่ว่าได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไปแล้วคันสิเศร้าก็สิเสียสัจจะ มันสิเสียสัจจะของเฮา ฝืนสู้ไป สู่ที่แรกมันก็บ่เคยได้สมาธิหยังดอก ฝืนไปฝืนมาดันไปดันมาจนว่าเทียนมันหมดเทียนมันดับนะ พอเทียนดับปุ๊บนี่รู้สึกว่าชนะ ทางกายเฮานี่ ย่างจงกรมชนะแล้ว รู้สึกว่าจิตใจมันสำบาย มันก็ย่างต่อไปได้อีกเสยอยู่ เป็นครึ่งชั่วโมงคุณก็ยังได้อีกอยู่แต่ว่าตอนก่อนเทียนสิหมดนี่สู้กันโอ้ยน่าเนี่ยหมดแต่น้อยย่างก็อยากนอน เมื่อนหูเมื่อนตาบ่ขึ้นย่างเซ่สายเซ่ขวางเทียตกทางจงกรม เนี่ยทำความเพียร เบื้องแล้วบ่ใครได้หยัง ทางจิตใจเนี่ยบ่ใครได้เอาชนะเลย เอาชนะแต่ทางกายขึ้น ด้วยอำนาจแห่งสัจจะนี่แหละ การปรารภความเพียรมันยากกว่านั้นเด้ มันของง่ายๆ ได้ เอาชนะแต่ทางกายก็เอาใจบ่ชนะคือมันบ่สงบอ่ะ ทางจิตใจเขาบ่ได้ชนะก็สร้างหัวมัน ขอให้เอากายชนะ มันตายให้มันตายค่าทางจงกรมเนว่าซั่นคิดจังซี่ซื่อน่ะ ผู้ข้าสิปฏิบัติบูชา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ด้วยเดชแห่งการบูชานี่ล่ะ ผู้ข้าได้มี ดวงตาในหูแจ้งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อธิษฐานจังซี่แล้วก็ย่างจงกรมน่ะจนกลัวสิหมดเทียนว่าซั่น เพราะอธิษฐานใจมันสู้ดิตอนเริ่มต้น ฮึดฮึดฮึดพุ่นน่ะได้ยินน่ะ เริ่มต้นใจมันก็สู้ 3-4 ชั่วโมง เทียนเหลี่ยม2 บาทเหลี่ยมไม่ใหญ่มันไก่ โค้มขึ้นเคล็ดเลียดพุ่นน่ะโค้มเทียนน่ะมันธรรมดาที่มันเหลี่ยมใหญ่เติบ มัน2 บาทถึงมัน2 บาท 50พุ่นบ่เหลี่ยมนั่นน้ำหนักมัน เทียนไข มันบ่เบิดง่ายไปโอ้ยย่างจนขาล้าแปลงแซง นั่นว่าใจสู้ใจบ่สู้ ทางใจน่ะมันบ่สงบมันฟุ้งซ่านวุ่นวายมันอยากเศร้า ขาก็บ่อยากสู้คือกันแต่ว่าดันสู้ฝืนสู้เฮาบ่ชนะทางจิตใจเฮาก็สิเอาชนะทางกายว่าซั่นนี่เห็นบ่พอสู้ปุ๊บพอเทียนดับปุ๊บน่ะ ย่างต่ออีกคือสำบายสำบายบ่มีกังวลที่เหลือนี่มันของผู้ข้าว่าซั่น ที่เหลือจากบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เหลือจากนี้มันของผู้ข้า5 นาทีก็เอา10 นาทีก็เอาว่าซั่นก็ค่อยเฮ็ดไปก็ค่อยได้หลายไปนำ เนี่ย ก็เว้าจังซี่ล่ะให้หมู่พระหมู่เณรฟัง พระเณรที่อยู่นำ ก็เจ้าฟังแล้วก็ใจขึ้นไว้บัดนี้เอาเทียนเล่มเทียนจำพรรษาแม่เทียนใหญ่มาตั้งไว้ ย่างจงกรม อธิษฐานว่าท่านผมจะอธิษฐานเดินจงกรมผมจะเอาเทียนไปตั้งว่าท่าน พระไทยเนาะ ผมจะเอาเทียนไปตั้ง เอาเหลี่ยมพ่อประมาณว่าท่าน เอาเหลี่ยมพ่อประมาณซ้ำขานี่แหละเพียงเอิกคุณ ถ้าเทียนไม่หมดจะไม่เลิกว่าท่านโอ้ยอย่าไปเอาไว้สั้นนะไปสั้นว่าท่านมันใจมันสูมันเหิดนะมันภาวนาดี มันเอาสั่นแล้วมันก็ย่าง3 ชั่วโมงแล้วก็แล้ว4 ชั่วโมงแล้วก็แล้ว มันก็บ่ไหวบ่เนี่ยมันบ่เคยย่างโดนปานนั้นจักเทื่อมันแผ่เทียนหนหัวกระลงกายจกโลกมันไปน้อยเดียวนึง <laughs> มันกายลงกายอันแหลมๆไปน้อยเดียวนึง เหลี่ยมใหญ่เนาะ บ่ไหว ก็แพ้ พอแพ้ความอธิษฐานนั่นล่ะ มื้อรุ่นมามันก็เศร้าย่างจงกรม เมื่อเศร้าย่างจงกรมแล้ววันนี้เอาไปมา พอออกพรรษามาก็ขอสิก นี่เห็นบ่มันฉลาดปานใดกิเลสนะมันตัวให้เฮาเฮ็ดคักๆเฮ็ดขึ้นใส่คักๆจริงๆแล้วตั้งใจว่าอยากอยู่เด้ เฮาบอกความใดมันก็บ่เอานำบัดนี้คันมันได้แพ้บางซั่นล่ะนี่แหละ จิตใจมันก็ท้อแท้อ่อนแอ โลเลโลเล่โลกเลกเหลวไหลแล้วโอ้สิอธิษฐานหยังนี่ครับบ่ พิจารณาดีๆว่าเฮาสิสู้ได้บ่เนี่ยมันพอประมาณบ่เนี่ย อธิษฐานมัน สู้บ่ได้มันก็สิเสียกำลังใจ แพ้คันนั้นพูดต่อคิดที่สิต่อสู้เนี่ยแพ้ก็บ่เป็นหยังแพ้ก็เป็นการซ้อมคิดว่าซั่นก็ธรรมดาเด้ มื้อนี้แพ้บอกว่าซั่นมื้อรุ่นกูสิบ่แพ้ว่าซั่น ก็ยังสิสู้ต่อไปอันนี้พอแพ้ปุ๊บมื้อรุ่นบ่เอาเลย จงกรมก็บ่ย่าง ภาวนาก็บ่มันนะบัดนี้เอาละข้าอันไปหน้ามืออ่อนตีนอ่อนไปเลย นี่เห็นบ่ การตั้งสัจจะ มันก็มาในรูปแบบต่างๆกิเลสมันฉลาดอ่ะ มันก็หาแนวมาตัวมาต้มมาหลอกเข้า ไปจังซั่นล่ะ คันเฮาบ่ทันได้หลักได้เกณฑ์มันย่าง จงกรมภาวนาเนี่ยโอ้ล้าแท้เด้ เมื่อยล้า ขาเนี่ยบ่อยากถกอยากย่างจักเม็ด แต่ว่าคันสิเว้าเรื่องจิตใจ เบื้องแรกก็เป็นจังซั่นล่ะเบื้องต่อไปมันก็ค่อยสงบลงสงบลง เฮาเคยเฮาชินแล้ว ตั้งสัจจะละคันเฮาตั้งสัจจะได้จังซั่นต่อไปสัจจะเฮาสิศักดิ์สิทธิ์ วาจาเฮาน่ะมันสิศักดิ์สิทธิ์ กลายเป็นวาจาสิทธิ์เลย คันเฮาเป็นผู้มีสัจจะ เนี่ย ฝึกไปเฮ็ดไป วาจาสิทธิ์บังเกิดได้เพราะสัจจะนั่นเอง นี่แหละเขาทำความเพียรน่ะ คันถ้ามีกำลังหลายเว้าหยังมันก็สำเร็จอันใหญ่น่ะคันถ้ามีกำลังหน่อยเว้าอันน้อยมันจึงสำเร็จเว้าอันใหญ่ก็บ่สำเร็จแล้วกำลังแห่งสัจจะเฮามันบ่หลาย มันบ่พอที่สิไป บันดลบันดาลสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็ต้องพิจารณาเบิ่ง เบ่งสันที่ซุ่มภาวนา นี่แหละขนขวายเอาเฮ็ดเอา บำเพ็ญเอา ตั้งจิตเฮาให้แน่วแน่ ต่อคุณพระรัตนตรัย มันก็หางได้สู่กันอยู่หั่นละ เฮานี่แหละเป็นม่านของเฮา ทิฏฐิคือความเห็นของเฮาก็เป็นม่านของเฮาเห็นบ่ ขันธ์ของเฮาก็เป็นม่านของเฮา ขันธ์ห้า รูปประขันธ์ อัตภาพร่างกายนี่เป็นม่าน ให้แต่ทำความเพียรบ่ได้ขัดขวางเอาไว้แล้วให้แต่เจ็บให้ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่อันนี้กายเฮาเป็นม่าน นามขันธ์คือสังขารม่าน ความคิดนึกปรุงแต่ง สิ่งต่างๆนั่นแหละ นี่ไม่ว่ามิแต่เฮาล่ะเป็นม่านของเฮา ขวางกั้นเฮาไว้บ่ให้เฮาได้ปฏิบัติคุณงามความดี ก็เบิ่งเอา สังเกตเอา คอยพินิจพิจารณาเอาการปฏิบัติธรรมก็บ่มีหยังหลายดอก ตั้งใจลงใส่ มีจิตใจแน่วแน่ ระลึกเอาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็ พยายามประคับประคองจิตอยู่หัน อยู่กับความรู้สึกหัน ก็สอนอยู่ว่าเศร้าน่ะผู้เบิ่งจิตได้ก็เบิ่งไป ผู้เบิ่งความรู้สึก ได้ก็เบิ่ง ผู้เบิ่งแล้วมันหลับก็ต้องเบิ่งกาย เอาแบบใหม่อย่าไปเฮ็ดแต่แบบเก่า มีพัฒนาการพระเฮาต้องฉลาด โยมเฮาผู้อยู่วัด ต้องมีความเฉลียวฉลาด รู้จักสังเกตสังกาโอ้กูเฮ็ดจังซี่แล้วกูก็นั่งซับงกซับงากเป็นไก่ตอดตดอยู่ซื่อๆไว้ว่าซั่น มันบ่ได้ผล จิตใจมันเป็นอึมซึม ก็ต้องเปลี่ยนใหม่น่ะ อันนี้เอิ้นว่ารู้จักสังเกต อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าคุณ ที่สิเฮ็ดบรรลุคุณงามความดีคุณวิเศษไหม คุณที่สิเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จ ฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความเพียร จิตตะ คือมีจิตจดจ่อ เฮาก็เอาจิตจดจ่อเบิ่งจิตเท่านั้นล่ะ วิมังสา คือมันตรีตองจิตจดจ่อละเบิ่งจิตไปสักพักนึง สติมันอ่อนแล้วมันก็เผลอหลับไปเมื่อใดก็แบบเก่าเมื่อใดก็แบบเก่าโอ้ยก็เอิ้นว่าบ่พัฒนาการล่ะ เนี่ยคันเฮาเบิ่งจิตจังซั่นบ่ได้มันเป็นหยังมันจังเบิ่งบ่ได้คันเฮาอยากเบิ่งจิตน่ะ เพราะว่าสติเฮามันน้อย สติมันอ่อนก็ต้องขวนขวายทำความเพียรวิธีอื่นให้สติมันกล้าขึ้น เพราะสติมันกล้าขึ้นแล้วเฮาเฮ็ดแบบนั้น กำหนดเบิ่งจิตอีก มันก็จังสิบ่หลับเพราะกายมองสิหลับไปหามันก็สิกลายเป็นสมาธิไปเนี่ยเห็นบ่ มันก็สิเลยความหลับไปหั่นอีก เป็นสมาธิ นี่แล้ว อันนี้เอิ้นว่าวิมังสา มันตรีตองอันนี้แหละคุณเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จสี่อย่างเนี่ย ผู้ใดเฮ็ดให้มันเกิดมันมีขึ้น ก็สิได้ประสบความสำเร็จตัว นั่นนี่เมื่อใดก็คือเก่า นั่งภาวนาในขันกายเครื่องชั่วโมงเอาแล้ว ตอดงกซับงกซับงากคันอันซับงกซับงากมันเป็นเรื่องของกายก็ธรรมดาคันจิตบ่หลับนำ อันนี้ซับแล้วแล้วจิตก็บ่ฮู้จักว่าอยู่ไส เนี่ย กายนั่ง ข้อหักข้อหักแต่ว่าจิตมันอยู่น่ะ มันสว่างอยู่เนี่ยรู้ตื่นเบิกบานอยู่เนี่ย ก็สร้างหัวมันแล้ว มันสิน้ำลายเงี้ยโยดโยดอยู่ก็สร้างหัวมันแล้ว มันสิซับงกซับงากก็สร้างหัวมัน เพราะว่าอันเฮาภาวนานี่เฮาสิเอาจิต เฮาบ่เอากายเฮาก็ต้องเข้าใจหม่องนี้นำเด้ บ่แม่นว่า ซับงกซับงากวิญญาณจักไปอยู่ไส มโนวิญญาณจักมันไปทางใดแล้วว่าซั่นบ่ฮู้จักคันจังซั่นใส่บ่ได้แหม คันเฮารู้จักแล้วซับงกซับงากแต่ว่าเฮาก็รู้อยู่ จิตเฮามันยังรู้ยังตื่นยังเบิกบานอยู่เนี่ยเห็นอยู่น่ะเห็นจิตเจ้าของรู้ตื่นว่ากายก็สร้างหัวมันแล้ว ทางจิตมันได้อยู่ ก็ต้องเบิ่งจังซี่ดิเมื่อใดก็คือเก่าเมื่อใดก็คือเก่า ซับงกซับงากจิตก็หาย จิตจะว่าไปอยู่ไส อันนี้มันก็เป็นความสงบอยู่ อันนี้มันมีแต่กายซุ่มหมู่นี่มีแต่กาย ความสงบส่ำนี้มันสิเอิ้นอีหยัง ในทางธรรมะนะ เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะ ลูก พรหมลูกฟักบ่เหรอคันมันตายเดี๋ยวนี้มันสิไป มีแต่กายบ่มีจิตน่ะ ซุ่มมีแต่กายบ่มีจิต เนี่ย มันก็เป็นจังซี่แหละ เนี่ยการภาวนาเฮาต้องรู้จักสังเกตเบิ่งเฮา ว่ามันมาเฮ็ดไปตำป่าตำเมี่ยงไป มันบ่ก้าวหน้า มันบ่มีพัฒนาการ ความก้าวหน้าบ่ปรากฏ พัฒนาการบ่ปรากฏ ก็บ่ได้ผลมันก็เสียปีเสียเดือนไปซะตัวเนาะ มันเวลาบ่ค่อยท่าผู้ใด นาฬิกามันก็หมุนไปตามเรื่องตามราวมันเป็นปกติละหมุนอยู่หั่นล่ะ ตะเว็นก็หมุนไป ลงแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงอยู่จังซี่ เป็นธรรมชาติของมัน ชีวิตเฮาเพิ่นหมดไปนำบัดนี้ มันว่ามันสิทอเก่าดิมันสิวนมาหม่องเก่าเป็นหนุ่มขึ้นคือเก่าดิบ่แม่นเด้ มันก็เฒ่าไปเฒ่าไปร่างกายชำรุดทรุดโทรมไป เมื่อร่างกายชำรุดทรุดโทรมมันหยังมาตามมาบัดนี้ ความเจ็บความตายก็ตามมา ความแก่ความเจ็บความตายตามมา นี่แหละ มันเสียประโยชน์จังซี่ล่ะมันว่าเฮาสิเกิดมาพ้อดูๆที่ศาสนาพุทธน่ะ ตายแล้วมันก็บ่แน่นี่ คันได้ความสงบส่ำนี้บางเทื่อมันก็ไปเกิดใน พรหมลูกฟักพุ่น มันก็บ่ได้มาเกิดเป็นคนมาพ้อศาสนาอีกง่าย บางเทื่อมันบ่มาเกิดง่ายเลย มันอยู่ในภาวะนั้นนะ นี่แหละเราก็ต้องเบิ่งเอานะ สังเกตเอานะ เฮาสิเสียประโยชน์ เพราะการที่เฮาปฏิบัติแล้วบ่รู้จักสังเกตเจ้าของ คำความเจริญมันก็เลยบ่เกิดนะ สาเหตุมัน สาเหตุที่ความเจริญบ่เกิดแก่เฮาเฮ็ดมาหลายปีแล้วบวชมาหลายปีแล้วอยู่วัดมาหลายปีแล้ว ความเจริญบ่เกิด ภาวนาเป็นจังไดบ่ฮู้ จิตสงบบ่บ่ฮู้ จิตวุ่นวายบ่ซั่นบ่ฮู้คือกัน <laughs> มันหยัง จังซั่นล่ะ นี่ล่ะเฮ็ดเอาขนขวายเอา อย่าปล่อยให้มันหมดไป ชีวิตนี่เป็นของมีคุณค่าหลาย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว อันใดสิขนขวายได้เฝ้าขนขวาย เอามื้อนี้เว้าส่ำนี้ล่ะ ไปหาค้นขวายเฮ็ดเอา สู้เฮ็ดเอาเองบ่ได้ เว้าให้ฟัง